ถึงแล้วถึงแล้วเมืองหิมะของพวกเรา
ระวังเด็กดีน้อง เดี๋ยวรบกวนลูกค้า
ไปกัน
กระโปรงฮะ
ว้าว
รวมใช่ค่ะ6,000ลูกค้าอาคารขวามือนี่จะเป็น
ทุกคนสวยมากดูสิ ว้าว ขาวไปทั้งเมืองเลย เข้ามาถึงเราจะต้องเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ ดูสิ ดูรองเท้าอิงสิ สวยมาก
อิงอิงจ๋า หมูแดงค่ะ
เป็นไงดูชุดสิ น่ารักมากๆ ตัวเล็กๆ เข้ามาถึงคุณพ่อก็พาน้องอิงเล่นสไลเดอร์น้ำแข็งเลย มาดูกัน หนาวมาก เย็นมากๆเลย มาแล้ว
ไปใส่หมวก อิง
คุณพ่อพาน้องอิงจัดอีกรอบ เห็นไหมทุกคนมีหิมะด้วย
ว้าว อิงเก่งมาก
เอา ข้างในเขาจะมีน้ำให้เราคนละ1แก้วนะคะฟรี น้ำสีแดงกับน้ำสีฟ้า อร่อยมากนะทุกคน
เอาไปเลย
กินเสร็จเขาจะมีที่ให้เราโยนแก้วน้ำแข็งนะ เอาละ
โยนเลยโยนเลย
ไปก่อนนะทุกคนเย็นมาก